อันนี้จุดที่ต่อจาก บ้านเมื่อกี้นะครับ <laughs> อันนี้นะประมาณเนี้ย อ่า อ่าละหารทราย อ๋อ โอ้ยกี่กี่กี่มารุมเนี่ย มวยนำใบเก้าคนนะเก้าคนนะครับ อัดมือเจ้า คน กำลังไปรับยาหมอที่ศูนย์ อนามัยนะครับก็เลยเหลือเหลือเฝ้า เฝ้าฐาน เออเออเดี๋ยวก่อน อันนี้เขาเรียกว่าจุดบ้านอะไรนะ
จุดบ้านทางโค้ง
บ้านทางโค้งนะครับบ้านบ้านผู้บ้านผู้ช่วยหรือบ้านผู้ใหญ่ อ่าตำบลกระสังครับ ละหารทราย พี่น้องมาจากละหารทรายไปถ่ายรูป <laughs> ครับ อามัดมัดมัด อ่ามอบ รับพรนะครับ
ขอบคุณมากมาก
ครับ
ร่ำรวยรวยจ้า
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ